กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง BeaMZilver นะครับในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Sims 2 มีสิ่งหนึ่งที่บีมอยากรู้มานานแล้วและก็ยังไม่เคยลองทำนะครับผมว่าการใช้สูตรยืมเงินแม่เนี่ย Motherlode เนี่ย เราจะสามารถใช้นะครับผมเสกเงินขอเงินแม่ได้มากที่สุดเท่าไหร่ตัวบีมเองก็ยังไม่เคยลองนะเคยแค่ใช้แบบขอแบบหลักแสน ประมาณนั้นน่ะแต่ว่ายังไม่เคยแบบทะลุเป้าหลักล้านหลักอะไรอย่างนี้นะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะสามารถมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ มาดูกันฮะเริ่มจากเปิดโปรแกรมสูตรนะครับ Control Shift C แบบนี้นะจ๊ะเราก็จะพิมพ์คำว่า Motherlode ก็คือการยืมแม่นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะรัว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 กันเลยนะครับผมมาลุยกันว่าจะมีตังค์เท่าไหร่รัวกันเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเรากดแบบรัวๆนะทุกคนฟังเสียงคีย์บอร์ดของเรา ดูยอดเงินครับ รัวมากครับยอดเงินตรงนี้โอ้โห <laughs> จะสี่ล้านแล้ว ไวจัง ไปเรื่อยๆครับ โอ้ห้าล้านแล้ว มีสิทธิ์ที่จะถึง สิบ เอ็ม หรือเปล่านะครับผม โอ้เดี๋ยวนี้เรารัวๆนะครับทุกคนเพราะว่า Motherlode นะครับขอได้ทีละ ห้าหมื่น ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราทำการรัวครับ ว้า อาจจะตันที่ เก้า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  หรือเปล่า อ่ามาดูกันครับนี่อ่าตันแล้วนะครับผม เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไม่สามารถทะลุไปมากกว่านี้ได้แล้วนะครับผมโอ้โห แล้วคือถามก่อนว่าจะเอาเงินไปทำอะไร นั่นดิ <laughs> โอ้โหเงินเยอะจัดก็คือสร้างบ้านในพื้นที่อย่างเงี้ยใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายได้เลยนะครับใครอยากจะเอา เงิน เก้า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  นี้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับว่าจะเอาเงิน ที่มากมายขนาดนี้ในเกม The Sims 2 ไปทำอะไร นะครับผม <laughs> บีมเพิ่งเคยลองทำเพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยลองแล้วแต่บีมเพิ่งเคยลองนะอยากรู้มานานแล้วครับว่าเออจะมีเงินตันสูงสุดที่เท่าไหร่นะฮะก็ได้รู้แล้วในคลิปนี้นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเราจะเล่นอะไรกันอีกใน The Sims 2 นะครับรอตามชมนะจ๊ะเล่นอะไรแบบแผลงๆหรือไม่ก็ความรู้รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้คุณบีมนะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเกี่ยวกับ The Sims 2 เราจะเล่นอะไรกันอีกรอรับชมกันนะจ๊ะ